ลมแรงจัง ลมแรงจัง ปลิวไปหมดแล้ว ของนายลี่เบาๆ ปะทะลมแรง ถ้าลมไม่ไหว ลืมปลิวไปหมดแล้ว วัดโป่งชัยอยู่กลางทุ่งนา ลมพัดมาปะทะเต็มๆ ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ฝนก็ทำท่าจะมา แต่ลมมาก่อน ลมมาอย่างแรง พายุลมแรงน่ากลัวมาก เดี๋ยววิ่งหนีลมกันหมดแล้ว ลมแรง ลมแรง ไม่รู้ว่ากิ่งไม้จะปะทะลมไหวไหม ถ้าปะทะไม่ไหวก็จะหักลงมาใส่หลังคาได้ มีบางต้นกิ่งแห้งกิ่งหักลงมาแล้วก็มี ก็ต้องหาทางหลบกันให้ดี กิ่งไม้จะตกใส่ เหมียววิ่งหลบกันแล้ว เราหลบกันแล้วเร็ว เหมียวหลบ หลบ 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 พายุมา พายุมา เหมียวหลบอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย <laughs> เอาหลบแล้ว หลบแล้ว หลบภัย หลบภัย โอ้ วันนี้ใบไม้ปลิวใส่ศาลาเต็มหมดแล้ว ธรรมชาติ ไม่อาจกั้น เหมียว เหมียว หลบกันแล้ว เหมียววัดยังดี มีที่หลบที่บัง เหมียวป่าอยู่กันยังไงเนาะ ลมพัดลมแรง มีไม้หักลงโคลงเคง ต้นไม้หักหมดละ หลังคาเต็นท์ หลังคาปะรำพิธีที่เตรียมไว้ ลมพัดพังไปหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไร ถึงเวลานั้นก็ทำใหม่ได้ เรื่องของธรรมชาติเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยก็พอละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ตามวาระและโอกาส เป็นเรื่องธรรมชาติครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ